สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันสายเติบครับพี่น้อง4 โมง4 5 โมงละ แดดดีดี ออกหมายหาเลาะยิงปลาให้เขาแล้วครับ หมายก็งามงามเลยพี่น้องเป็นแต่มีปลาอยู่ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันสิมีโตบ่ แดดดีเป็นตาหน่ายมื้อนี้ ออกมาผู้เดียวคือเก่าแล้วครับ โอ้เป็นแต่มีปลาเด้เนาะ เดี๋ยวติดตามเบิ่งพี่น้อง สิเป็นจั่งใด
ปลาค่อน้อยพี่น้อง ค่อน้อยมันเป็นปลาโดน้อย อย่าว่าปลาโดน้อย โอ้ย ปลาโดน้อยอีหลี ว่ามันปลาค่อ ปลาค่อน้อยคือปลาโดน้อยเนาะพี่น้องเอ้ย ปลาหยังกันแท้นี่ โดนเต็มๆ เลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสิเป็นปลาหยังซั่น ห่วย อุ้ย <coughs> โอ้ ของหยังเนาะบัด ดิ้น มันดิ้นอยู่ไหม เออ แม่ง ของหยังล่ะพี่น้องเอ้ย เงาบัวคักๆ เอ้ย แหน่ มี โอ้ย ว่ามันปลาโดน้อยตัวนั้นบ่ โอ้ บาดพี่น้อง โอ้ย ย่านแม่นอยู่ <laughs> มาตรฐาน ปลาโดน้อยพี่น้อง <laughs> โอ้ หัวบังอัน ใบบัวอยู่เนาะ <laughs> โอ้ ปลาโดน้อย ชะโดน้อยอีหลีพี่น้อง <laughs> โอ้ย หวานปลาค่อเนาะ <laughs> ลูกมันขึ้นมาอยู่ลูกดอก ปลาโดน้อยพี่น้องเอ้ย โอ้ แต้มแรกแล้วพี่น้อง ปลาโดน้อย ไว้ถ้าเผา <laughs> ลูกดอกติดอยู่ จะดูหน่อยครับ อ่ะปวดก่อน ประสูตรพี่น้อง สูตรครับสูตรสูตรสูตร ประสูตรยิ่งอย่างเดียว โอ้โหมันบ่แม่นแม่น้อยๆตัวนี้ โอ้ย แม่บ่น้อยเด้อนี่พี่น้องเอ้ย เกือบคำ สี่หาตัวมันกันมัน ฮะ เตรียมสองแล้วพี่น้อง <laughs> เตรียมแรกปลาโดหน่อยเตรียมสองปลาสูตรด้วย ฮะปลด มาพี่น้องบัด ลงจากไม้นั่นแล้วครับ มานั่งอยู่ปากทางแล้วบัด ต้นยูคานี่ ซ้ำคำ ได้สองตัวอยู่หัน <laughs> ปลาโดน้อยก็ปลาสูตรพี่น้อง ฮ้อนคักมือนี่ ปลาก็เริ่มสิ หายากแล้วเบิดไปแน่แล้ว บ่เบิดดอกแต่ว่าขึ้นบ่ดีคือเก่าแล้วล่ะพี่น้องปลาซุ่ม ปลาสูตรพี่น้อง ถือบ่เนาะฮึม้วนถืออยู่สิ โอ้ ปลาสูตรปลาสูตร โอ้ยหลุดซะละ โอ้ไปฆ่าหญ้าอีกฆ่าหักไม่อย่างนั้น โอ้โห เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบบ่โดนโอ้กลางเกือบกลางตัวอยู่เนี่ยฉีกซื่อๆปลดไปใส่บัด ดิ้นลงน้ำขึ้นซะเลย เดี๋ยวขออนุญาตปลดลงครับ โอ้ยปลาโด ปาดบ่ขึ้นเลยว่ะพี่น้อง ปลาโดไหม ลอยลอยเข้าไปเลยลึกๆ เห็นพ่อ แต่ว่าอยู่ลึกอีหลี <laughs> ยิ่งเดียวพี่น้อง มาเร็วโพด ปลาโดน้อยครับ กดกล้องบ่ทันเลย ว่ามันโดนแล้ว ว่ามันถึกแล้วพี่น้องเลย ปีนท้องเลยไหม บ่ได้ดิ้นเลยเด้ ปีนปะนะลงเลยไหม บ่เหลือแล้ว กลางกับบานเลยพี่น้อง โอ้น้ำขุ่นย่วยไปพุ่น โอ้แสดงว่ามีหลายตัวกลางกับมอมเลยพี่น้อง ปลาดูหน่อยครับ เดี๋ยวล้างอีกจังหน่อย โอ้ยหนักเติบอยู่ตัวนี้ไหม โอ้ย มึน โอ้ย สะพ่อบ่ได้ดินพี่น้องเลย กลางกับบันครับ กลางกระหม่อมเลย กดบ่ทันแล้ว กดกล้องบ่ทันแล้ว มันมาจ่อๆ เนาะ ขึ้นโพโวกใส่เลยแหละ ฮะ แต้มที่สี่แล้วพี่น้อง ปลดได้บ่ละบัดนี้ เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนครับ <laughs> ไปพี่น้อง ลงไปปลดข้างล่างเลยเหรอครับ ปลดบ่ได้ดอก ก็สิลงเลยเหรอครับบัดนี้ ค่ำแล้ว ได้สี่แต้มนะครับพี่น้อง พุ่นโยนลงไปพุ่นแล้ว คาลูกดอกเกเรอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ในกล้อง ไป ขออนุญาตลงก่อน มาพี่น้อง <laughs> ลงมาแล้วครับ มันปลดบ่ได้เนาะ แล้วเอาหมูป่ามันนั่นเลย <laughs> เอ้ย มองละ ไม้ละ ไอ้ สองแต้มอยู่พี่น้อง ประสูตรก่อน <laughs> ปลาโดน้อยตัวนี้ว่ามันปลาค่อเนาะ โอ้ย ตัวหัวสอด พอล่อมาจากใบบัววานปลาค่อครับ ดึกว่า พูดแต่แต้มที่แรกก่อนพี่น้องเลย <laughs> กลางเป้าเลยครับ โอ้ วานปลาค่อไป ยิ่งตัวใหญ่มาหลายแล้ว 4-5 โลมาหลายแล้ว วันนี้ลองยิงตัวน้อยมันเป็นไง <laughs> ขออนุญาตปลดเจ้าหน่อยครับพี่น้อง ติดหัวครับปลด <laughs> แป๊บเดียวครับ เอาครับพี่น้อง ปลดแล้วเรียบร้อยครับ <laughs> สี่แต้ม ปลาสูตรใหญ่ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งก็ล่องลงมา ชะโดตัวนี้จักโลบ่ได้สั่ง บ่ได้สั่งมามื้อนี้ ปลาโดน้อยตัวหนึ่ง <laughs> ได้สี่แต้มพี่น้อง ไม้ละสองตัว เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าจั่งค่อยพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ ไป เข้าบ้าน